สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนั้นนะคะ น้องสาวได้โทรมาบอกข้าพเจ้าถึงอาการเจ็บป่วยของคุณแม่ คุณแม่จำอะไรไม่ได้เลยณตอนนั้นก็คือป่วยหนักที่สุดแล้ว กินก็กินไม่ได้นอนไม่หลับ คือสูญเสียความจำไปหมดเลย น้องสาวบอกว่าให้รีบกลับบ้าน ให้รีบไปดูแลแม่ เพราะว่าเขาต้องรีบกลับมาทำงานที่กรุงเทพ ณ เวลานั้นข้าพเจ้าก็ รู้สึกเป็นห่วงคุณแม่แล้วก็มีความทุกข์ใจอย่างมาก ในอาการเจ็บป่วยของคุณแม่ ข้าพเจ้าได้ ตัดสินใจที่จะกลับบ้านวันที่1 ข้าพเจ้าก็มีเวลาเหลืออีก1วัน ได้ตัดสินใจมาโบสถ์วันอาทิตย์ เข้ามาอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยสุดหัวใจด้วยสุดกำลังความเชื่อของข้าพเจ้าในเรื่องของอาการเจ็บป่วยของคุณแม่ ขอพระเจ้าเยียวยารักษาให้คุณแม่กลับมามีความจำได้ดีเหมือนเดิมให้สุขภาพคุณแม่กลับมา แข็งแรง แล้วพอหลังจากที่เลิกโบสถ์ วันอาทิตย์ได้เจอพี่แจ๋ว พี่แจ๋วก็พา ไปพบกับอาจารย์คมเอกกับอาจารย์หน่อย ทั้งสองท่านก็ได้อธิษฐานเผื่ออาการเจ็บป่วยของคุณแม่ ทั้งสองท่านอธิษฐานวางมือ แล้วอธิษฐานเป็นคำพูดสั้นๆ บอกว่า เชื่อว่าคุณแม่จะกลับมามีความจำ ได้อย่างแน่นอน และหายป่วย อย่างแน่นอน เป็นคำอธิษฐานที่ทำให้ข้าพเจ้า ไม่ได้สงสัยในความเชื่อนี้เลยว่าจะเกิดขึ้นไม่ได้ ข้าพเจ้ากลับมาบ้าน พอวันจันทร์ ข้าพเจ้าได้รับข่าวดีจากน้องสาว โทรมาบอกว่าความจำของแม่กลับมาเหมือนเดิมแล้ว ช่วยเหลือตัวเองได้หมดเลย ความจำกลับมา 90% แล้ว ช่วยเหลือตัวเองได้เข้าห้องน้ำได้ทานข้าวได้ปกติ ข้าพเจ้ารู้สึกขอบคุณพระเจ้า มันมีความ สันติสุข มีความหวังใจในพระเจ้า มัน เหมือนเราได้ลงลึกกับพระเจ้าในความเชื่อมากยิ่งขึ้น ข้าพเจ้าก็ได้มีโอกาสกลับบ้านวันที่3 มิถุนากลับไป ถึงบ้านข้าพเจ้าก็ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับคำอธิษฐาน เกี่ยวกับสิ่งที่อาจารย์ได้ฝากผ้ามาเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่า ผ้าผืนนี้คือสัญลักษณ์ของความเชื่อที่ว่า คุณแม่จะกลับมามีความจำได้เหมือนเดิม และมีสุขภาพที่ดีขึ้น ท่านก็รับผ้านี้ไว้แล้วก็อธิษฐานก่อนนอนทุกคืนทุกคืน จนทุกวันนี้ท่านสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ เดินเข้าห้องน้ำได้ ทานข้าวได้ ความจำกลับมาดีได้เกือบ 100% ขอบคุณพระเจ้า แล้ว มีวันที่ 8 มิถุนา ซึ่งเป็นวันที่ข้าพเจ้าพาแม่ไปตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมองตามที่คุณหมอนัด วันนั้นคือท่านก็มีความกังวลใจถึงผลเอ็กซเรย์ ข้าพเจ้าก็ได้มีโอกาสเข้าร่วมกลุ่มอธิษฐานตอนตี 5ของคริสตจักรน้ำองุ่นใหม่ พี่น้องในกลุ่มก็อธิษฐานเผื่อ ข้าพเจ้าเปิดเสียงให้คุณแม่ได้ฟังคำอธิษฐานเผื่อของพี่น้อง ท่านก็มีความเชื่อว่าผลเอ็กซเรย์วันนั้นจะปกติ พอข้าพเจ้าได้ฟังผลกับคุณหมอ ผลมีภาวะเส้นเลือดแตกตีบตันในสมอง คุณแม่ ไม่ได้มีภาวะอัมพฤกษ์อัมพาตด้วย วันนี้ไม่มียาก็คือกลับบ้านได้เลย แต่อาการที่คุณแม่เป็นตอนนั้นที่ว่าความจำสูญเสียไปคือมีลิ่มเลือดไปอุดที่สมองนี้ลิ่มเลือดนั้นได้หลุดไปแล้ว เลยกลับมามีความจำได้ปกติ ขอบคุณสำหรับความรักของพระเจ้า ขอบคุณสำหรับพระคุณซ้อนพระคุณที่พระเจ้ามีต่อชีวิตของเราอยู่เสมอ ขอบคุณสำหรับ คำอธิษฐานเผื่อของพี่น้อง ขอบคุณสำหรับความเชื่อ ความหวังใจและความวางใจในพระเจ้าที่ข้าพเจ้ามีต่อพระองค์เสมอมา และเชื่อว่า คำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมมีพลังทำให้เกิดผลอย่างแน่นอน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ